สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับครูจะพามาสร้างเรื่อง มุม 90 องศาและ 45 องศาเนาะ เขียนเลยนะครับ สร้างมุม 90 องศา และ 45 องศาถูกไหมครับ อย่างแรกนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ ลากเส้นตรงเนาะให้ยาวเท่ากับเท่าไหร่ก็ได้โอเคไหม เห็นไหมครับครูกำหนดให้ยาวเท่ากับ9เซนติเมตรหรือ8เซนติเมตรเนาะแล้วแต่เลยครับแล้วแต่ทุกคนจะกำหนดนะโอเคไหม หัวลูกศรคำว่าเส้นตรงต้องมีหัวลูกศร2หัวแบบนี้ถูกไหมครับ ต่อไปครับกำหนดจุด จุด A จุด B โอเคไหม ต่อมาครับ สร้างส่วนโค้ง ถูกไหมครับหนูจะเอาตรงไหนก็ได้นะโอเคไหมครับกำหนดจุดนะ สร้างส่วนโค้งครับครูเลือกแถวตรงกลางตรงนี้เนาะโอเคไหมกลางบ้างไม่กลางบ้างเนาะโอเคไหมครับ สร้างส่วนโค้งขนาดครึ่งวงกลมเนาะโอเคไหมครับ โอเคนะ ต่อไป เราจะทำ90องศาใช่ไหมก่อนจะได้45เราต้องทำ90ถูกไหมครับ เราต้องกางวงเวียนให้ยาวเท่ากับครึ่งวงกลมที่เราสร้างถูกไหมครับที่ครูเคยสอนเนาะ นี่ครับต่อมาสร้างส่วนโค้งด้านบนแบบนี้โอเคไหมครับกำหนดจุดที่เราสร้าง หรือว่าอีกอย่างว่าจุดที่เราเริ่มใช่ไหมครับคือจุด C ถูกไหม ต่อไป จุดที่เราจะเริ่มคือ จุดนี้ถูกไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าจุด D โอเคไหม เราสามารถกำหนดเองได้เลยนะโอเคไหม สร้างส่วนโค้งตัดได้เลย นี่เราได้แล้วครับ มุมที่มีขนาด90องศา ลากเส้นเลยครับ อาจจะไม่ตรงนิดหน่อยเนาะโอเคไหม เส้นนี้ครับมุม90องศาเนาะ กำหนดจุดครับ จุดตัดส่วนโค้งนี้ครูจะเรียกว่าจุด E โอเคไหม จุดนี้ครูจะเรียกว่าจุด P จุดนี้ครูจะเรียกว่าจุด F โอเคนะครับต่อไปครับ เราจะใช้จุด F และจุด D ในการสร้าง45องศาเนาะโอเคไหมครับ หนูต้องกางวงเวียนให้ยาวเท่ากับ FD หรือ DF แบบนี้เนาะโอเคไหม ต่อมาครับ แบ่งครึ่งแบบนี้ โอเคไหมระหว่างกลางของมุม EPB โอเคไหมโอเคนะครับทำแบบนี้ อย่างแรกเราใช้จุด D เป็นจุดเริ่ม อย่างที่สอง เราใช้จุด F เป็นจุดเริ่มถูกไหมครับ นี่สร้างส่วนโค้งตัดได้แล้ว เราได้มุมขนาด45องศาแล้วเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ จุดส่วนโค้งที่ตัดกันแบบนี้ครูจะเรียกว่าจุด G โอเคไหม ได้แล้วครับ เห็นไหมครับว่านี้เราจะได้มุม 45 องศาถูกไหม อันนี้จะได้มุม 90 องศาเนาะ แปลว่าเส้นตรงที่เราสร้าง AB อ่ะ ตรง B อ่ะเขาจะเรียกว่า 0 องศาแบบนี้เนาะ โอเคไหมครับ อ่ะ มุมข้างในนะครับ ตรงนี้ 45 ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น 45 บวกกันจะมีค่าเป็น 90 องศาเนาะ โอเคไหมครับ แต่ถ้าแบ่งกันก็จะมีค่าเป็น 45 องศาเนาะ โอเคไหมครับทุกคน ครับ ก็ขอบคุณครับ